เดือดเรียกป้า FC หนุ่มโดนเตะออกจากกลุ่ม แฟนคลับของจางซิยี่โวยโดนขึ้นบัญชีดำ นี่คงเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะช่วยยืนยันว่าเหล่าดาราดังนั้นเห็นและได้อ่านข้อความที่ผู้คนเขียนถึงพวกเขาบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของพวกเขาเอง หรือในแฟนคลับที่เป็นทางการของพวกเขา เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ชาวเน็ตรายหนึ่งได้ร้องเรียนผ่านทางแพลตฟอร์มเหวยป๋อว่า นักแสดงสาวชาวจีนอย่างจางซิยี่ได้ขึ้นบัญชีดำเขา และปลดหนุ่มรายนี้ออกจากกลุ่มแชทของแฟนคลับอย่างเป็นทางการของจางซิยี่ เนื่องจากเขาได้โพสต์ข้อความว่า คุณป้าครับ ยังจำได้ไหมว่าป้าทำอาชีพอะไร สาเหตุที่หนุ่มรายนี้โพสต์ข้อความดังกล่าว เป็นเพราะว่าเขาและแฟนคลับของสาวกจางซิยี่บางส่วนเริ่มไม่พอใจเธอ เนื่องจากในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เธอมีผลงานน้อยเกินไป ทั้งนี้จางซิยี่เธอเป็นนักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่วัย 41 ปี ซึ่งการแสดงภาพยนตร์ล่าสุดของเธอคือเรื่อง Godzilla King of the Monsters เมื่อปี 2562 จากกรณีดังกล่าว เขาได้ออกมาโพสต์ขอโทษต่อการกระทำของตัวเองว่า เขายอมรับผิดว่าตนใช้สรรพนามไม่เหมาะสม และจะระมัดระวังคำพูดของตัวเอง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมไม่ได้ระมัดระวังคำพูดของตัวเองมากพอ ผมยอมรับว่าผมถูกขึ้นบัญชีดำจากกลุ่มดังกล่าว เพราะแบบนั้นทำให้อนาคตผมจะติดตามผลงานของเธออย่างเงียบๆ หลังจากที่โพสต์ของหนุ่มรายนี้ถูกแชร์ออกไปบนโลกโซเชียลก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของจางซิยี่ว่าไม่เหมาะสม และอ่อนไหวต่อคำพูดมากเกินไป แต่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งก็ออกมาตอบโต้ว่า นี่เป็นการปกป้องสิทธิของตัวนักแสดงหญิงเอง ในการที่จะแบนคนที่ใช้คำหยาบคายกับตัวเธอ อย่างไรก็ตาม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหนุ่มต้นเรื่องก็ได้ลบโพสต์ที่ตัวเองออกไป เพราะเขาเห็นว่ามีชาวเน็ตนำโพสต์ของเขาไปแชร์ต่อด้วยคำพูดที่ส่งผลกระทบในด้านลบต่อจางซิยี่ ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นเพราะเขาโพสต์โดยไม่คิดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด ผมเลือกที่จะรักจางซิยี่ต่อไป และผมก็รอคอยที่จะได้เห็นผลงานการแสดงของเธออีกครั้ง และยังกล่าวว่าผู้จัดการของจางซิยี่ได้โทรหาเขาว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด จางซิยี่ไม่ได้ติดใจคำพูดของเขา ผมเป็นแฟนคลับของเธอมานานกว่า 15 ปี ผมรักตัวตนความสามารถของเธอ และผมจะรักเธอตลอดไป ทั้งนี้แฟนคลับหนุ่มยังบอกว่า เขาได้รับการเชิญกลับเข้ากลุ่มแชทของแฟนคลับอย่างเป็นทางการของจางซิยี่แล้ว อย่างไรก็ตามความสวยของเธอแม้ซูมเข้าไปใกล้ๆก็ยังสวยยังงามเหมือนเดิมนะครับ และช่วงนี้เธอก็ค่อนข้างจะเป็นกระแสหลังจากมาแสดงซีรีส์ซ่างหยางฟู่เป็นเรื่องแรก แล้วโดนวิจารณ์ว่ารับบทช่วงสาวน้อย 15 ปีแล้วดูไม่ค่อยเหมาะสม และว่าเธอแก่ ตอนนี้ซีรีส์ก็กำลังฉายอยู่ที่จีนนะครับ กำลังดำเนินมาถึงช่วงที่กำลังเข้มข้น และบทของเธอก็เริ่มเติบโตขึ้น มีพัฒนาการภาพสวยๆให้ได้ชมกัน ชาวเน็ตเลยคอมเมนต์แซวว่า ตอนนี้การแต่งหน้าสวยขึ้นกว่าตอนก่อนๆแถมสไตล์การแสดงแต่งตัวก็ดีขึ้นด้วย เพราะเปลี่ยนทีมดูแลแล้วอย่างนั้นหรือ นี่ก็เป็นคำพูดแซวเล่นๆของชาวเน็ตนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับว่าเธอน่ะสวยไม่ส่างจริงๆ แม้วัยของเธอจะเข้าเลข 4 แล้วก็ตามนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีพอประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ